สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูพืชนะครับในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อการวาดหรือการสร้างรูปเรขาคณิตที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ครับ ในหัวข้อนี้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ค สองจุดสอง ตรงกับตัวชี้วัดค สองจุดสอง ม หนึ่งทับสอง จุดประสงค์การเรียนรู้ของหัวข้อนี้นะครับ นักเรียนอธิบายการวาดหรือการสร้างรูปเรขาคณิตที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ได้ นักเรียนระบุ และแสดงเกี่ยวกับการวาดหรือการสร้างรูปเรขาคณิตที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ได้ และนักเรียนมีความกระตือรือร้นสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนครับ นักเรียนครับในเรื่องราวของการวาดหรือการสร้างรูปเรขาคณิตที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์นะครับ ก่อนที่เราจะไปเรื่องนั้นกันครูขอนะครับมาย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าความสำคัญนะครับของการมองนะครับภาพที่ได้จากการมองด้านหน้าด้านข้างและด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติเนี่ยนะครับมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ นักเรียนครับในการที่จะหารูปร่างที่ถูกต้องของรูปเรขาคณิตสามมิติเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องอาศัยนะครับ สามประการต่อไปนี้นะครับก็ได้แก่การมองรูปร่างของรูปนั้นหรือวัตถุนั้นในหลายๆมุมมองอย่างเช่นมุมมองที่มองจากด้านบนด้านข้างหรือด้านหน้านะครับ รวมถึงนะครับถ้าเราสามารถที่จะแยกภาพสองมิติที่ถูกต้องในแต่ละมุมมองได้ นะครับมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเขียนรูปเรขาคณิตสามมิตินั้นในสัดส่วนที่ถูกต้องได้นั่นเองครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเราจะระบุนะครับรูปร่าง ของโทรทัศน์อันนี้ โดยอาศัยนะครับมุมมองด้านบน มุมมองด้านข้าง และมุมมองด้านหน้า ถ้าเรามีมุมมองนะครับทั้งสามนี้เราก็พอที่จะสามารถที่จะระบุรูปร่างของโทรทัศน์ได้นั่นเองครับ ทีนี้นะครับเราลองมาดูกันนะครับว่ารูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นมานะครับจากลูกบาศก์เนี่ยนะครับผมเราจะสามารถที่จะระบุนะครับมุมมองหรือภาพที่ได้จากการมองด้านหน้าด้านข้างและด้านบนนะครับได้อย่างไรเรามาดูกันนะครับ จากรูปต่อไปนี้ครับนักเรียน ให้นักเรียนลองนะครับระบุนะครับภาพที่ได้จากการมองด้านหน้าครับ นักเรียนสังเกตนะครับเมื่อเรามองเข้าไปที่ด้านหน้าเราจะเห็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองใช่ไหมครับกี่รูปครับนักเรียน สองรูปถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับภาพที่ได้จากการมองด้านหน้าของรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูปแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเรามองนะครับรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้จากมุมมองด้านบนล่ะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็น อ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับสีขาวกี่รูปครับ สามรูปสามรูปนี้ จะแบ่งเป็น สองแถวถูกไหมครับแถวแรกนักเรียนสังเกตไหมครับว่ามันมี อ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาวสองรูปแล้วก็แถวที่สองนะครับมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกหนึ่งรูป มุมมองที่ได้จากการมองด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ และนะครับถ้าเรามองนะครับ จากด้านข้างครับ ภาพที่ได้จากการมองในมุมมองด้านข้างนักเรียนจะเห็นเป็นรูปอะไรครับ นักเรียนสังเกตสีฟ้านะครับ อ่าใช่แล้วครับนักเรียนก็จะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูปถูกไหมครับ อ่าลักษณะเป็นแบบนี้ครับ พอจะได้ไหมครับ ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างที่ท้าทายมากกว่าตัวอย่างนี้กันนะครับ ให้นักเรียนนะครับพิจารณารูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ดังรูปต่อไปนี้ครับ ครูถามครับว่าภาพที่ได้นะครับจากการมองด้านหน้าด้านบนและด้านข้าง จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างไรมาดูกันครับ เริ่มต้นครับนักเรียนมองจากด้านหน้าก่อนครับ นักเรียนเห็นนะครับภาพที่ได้จากการมองด้านหน้าเป็นรูปอะไรบ้างครับ อ่านักเรียนจะเห็นเป็นรูปนะครับสังเกตสีเขียวครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่รูปถูกไหมครับ แต่สี่รูปนี้นะครับวางเรียงกันอย่างไรครับ มีสองแถวใช่ไหมครับแถวบน มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปและแถวล่างมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส สามรูป ดังนั้นภาพที่ได้จากการมองด้านหน้านะครับก็ได้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับลองมองจากด้านบนบ้างครับ ถ้ามองมุมมองจากด้านบน ให้นักเรียนสังเกต ที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาวครับ นักเรียนเห็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาวกี่รูปครับผม ลองนับดูครับ ห้ารูปถูกไหมครับ อ่าห้ารูปนี้นะครับวางเรียงกันอย่างไรครับ วางเรียงเป็นสองแถวถูกไหมครับ แถวบน มีสี่เหลี่ยมจัตุรัส สามรูปแถวล่างก็มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูปนะครับก็ได้ภาพที่ได้จากการมองด้านบน ของรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้มีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปครับ ภาพที่ได้จากการมองด้านข้างบ้างครับ ให้นักเรียนสังเกตนะครับที่สีชมพูครับผม สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีชมพู นักเรียนลองนับดูครับมีกี่รูปครับผม มีสามรูปถูกไหมครับ แถวด้านบนครับมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีชมพูหนึ่งรูปและแถวด้านล่างลองมองเข้าไปครับจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูป แสดงว่ามุมมองหรือภาพที่ได้จากการมองด้านข้างนะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอาละครับทีนี้เพื่อให้ท้าทายนะครับมากกว่านี้นะครับผมการที่เรามองมุมมองด้านหน้าด้านบนและด้านข้างเนี่ยนะครับผมถ้าเรามีมุมมองทั้งสามมุมมองนี้นะครับเราพอที่จะนะครับเดาได้ว่ารูปเรขาคณิตสามมิตินะครับที่สร้างขึ้นจากลูกบาศก์เนี่ยหน้าตามันจะเป็นอย่างไรถูกไหมครับ แต่นะครับเพื่อความนะครับ ให้เราสามารถที่จะประกอบหรือสร้างนะครับรูปเรขาคณิตสามมิติขึ้นมาจากลูกบาศก์นะครับได้ถูกต้องมากขึ้นเนี่ยนะครับ เราอาจจะใช้วิธีการนะครับในการระบุนะครับจำนวนของลูกบาศก์เข้าไปนะครับในมุมมองที่เรามองจากด้านหน้าด้านบนหรือด้านข้างก็ได้นะครับ ดังตัวอย่างต่อไปครับนักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับลองระบุเหมือนเดิมแต่ว่านะครับในมุมมองที่นักเรียนมองเข้าไปเนี่ยนะครับให้นักเรียนระบุได้ครับว่านะครับในแต่ละส่วนเนี่ยนะครับมีลูกบาศก์นะครับที่ซ้อนกันอยู่เนี่ยนะครับกี่รูป อ่ะมาดูกันนะครับเริ่มต้นนะครับ รูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้ถ้าเรามองจากด้านหน้าครับ จะได้มุมมองด้านหน้าออกมาเป็น สังเกตนะครับมันจะแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอยู่ทั้งสิ้น นับดูครับแนวแรกสามรูปใช่ไหมครับแล้วก็แนวที่สองอีกหนึ่งรูปแนวที่สามอีกหนึ่งรูปแล้วก็แนวที่สี่อีกสองรูปนะครับก็จะมีหน้าตานะครับของภาพที่ได้จากด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าครูพืชให้นักเรียนนะครับลองใส่จำนวนนะครับของลูกบาศก์ที่อยู่ในแต่ละตำแหน่ง ที่อยู่ในมุมมองด้านหน้าที่เรามองจากด้านหน้ารูปเรขาคณิตรูปนี้นะครับนักเรียนจะระบุได้ไหมครับว่าแต่ละจุดเนี่ยนะครับประกอบด้วยลูกบาศก์ที่ซ้อนกันกี่รูป อ่ะ ลองนับดูนะครับก็จะได้นะครับจำนวนของลูกบาศก์นะครับตามนี้นะครับผม สังเกตนะครับแนวแรกที่เรามองนะครับที่มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนกันนะครับ สามรูปเนี่ยนะครับมันเป็นมุมมองที่ได้จากการมองนะครับแล้วมีลูกบาศก์หนึ่งลูกหนึ่งลูกถูกไหมครับแต่พอมาเป็นแนวที่สองจะมีลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่สองลูกเราก็เลยระบุ สองลงไปนะครับ อ่ะลองดูมุมมองต่อไปนะครับ มุมมองต่อไปมองจากด้านบนบ้างครับ อ่ะถ้ามองจากด้านบนครับ นักเรียนจะได้ภาพที่ได้จากการมองด้านบนเป็นลักษณะอย่างไรครับ อ่าได้ลักษณะแบบนี้ไหมครับ ให้ลองนะครับ ระบุนะครับจำนวนของลูกบาศก์ที่ซ้อนกันในมุมมองที่นักเรียนมองจากด้านบนนะครับ ลองระบุลงไปครับ อ่าเริ่มต้นครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสในแถวแรกที่มีสี่รูปนะครับ รูปแรกเป็นภาพนะครับที่เราได้จากการมองด้านบนแล้วมีรูปบาศก์ซ้อนกันกี่รูปครับ ลองนับดูครับหนึ่ง สอง สามถูกไหมครับมีสามรูปนะครับแล้วก็คิดในลักษณะแบบเดียวกันนะครับ แล้วเราลองระบุจำนวนของรูปบาศก์ที่ซ้อนไปที่ซ้อนกันไว้นะครับในมุมมองที่มองจากด้านบนนะครับนักเรียนก็จะใส่จำนวนของรูปบาศก์ได้เป็นดังนี้นะครับ คิดในทำนองเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเรามองจากมุมมองด้านข้างครับ อ่าถ้ามองจากมุมมองด้านข้างนะครับนักเรียนก็ได้ภาพที่ได้จากการมองด้านข้างเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ใช้นะครับลักษณะการคิดในทำนองเดียวกันนะครับก็จะพบว่านะครับจากมุมมองด้านข้าง ที่เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่รูปนี้ นะครับในแต่ละจุดเนี่ยนะครับมันจะมีลูกบาศก์ที่ซ้อนทับกันอยู่นะครับจำนวนเท่านี้รูปนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับจะยากนิดนึงนะครับเราลองมาดูตัวอย่างนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ การที่เราระบุนะครับผมภาพที่ได้จากการมองด้านหน้าด้านบนและด้านข้างแล้วมีการนะครับระบุจำนวนของลูกบาศก์ที่ซ้อนกันในมุมมองแต่ละมุมลงไปเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราสามารถที่จะนะครับระบุรูปร่างนะครับที่ถูกต้องของรูปเรขาคณิตสามมิตินั้นได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมาฝึกกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับ จากรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้ครับ ถ้านักเรียนมองจากด้านหน้าครับ นักเรียนก็จะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีครีมครีมเนี่ยนะครับอยู่ทั้งสิ้นสี่รูปถูกไหมครับ แถวบนมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปถูกไหมครับ แล้วก็แถวล่างมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามรูป ในมุมมองที่มองจากด้านหน้านะครับในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ละรูปเนี่ยนะครับ มันจะมีลูกบาศก์ที่ซ้อนทับกันอยู่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ พอได้ไหมครับ อ่ะต่อไปครับมุมมองที่ได้จากการมองด้านบนบ้างครับ สังเกตสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาวครับนักเรียน สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาวนะครับก็จะเห็นว่ามันจะแบ่งออกเป็นสองแถวนะครับแถวบนมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามรูปแถวล่างมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูปถูกไหมครับ แล้วเราลองครับนับจำนวนลูกบาศก์ที่ซ้อนทับกันนะครับในมุมมองที่เรามองจากด้านบนครับ นักเรียนก็ได้ ภาพที่ได้จากการมองพร้อมทั้งจำนวนลูกบาศก์ที่ซ้อนทับกันในมุมมองนั้นๆนะครับดังนี้เลยครับ อ่ะอีกมุมมองหนึ่งครับนักเรียน ภาพที่ได้จากการมองด้านข้างครับ สังเกตสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีชมพูนะครับ นักเรียนก็ได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ถูกไหมครับและเมื่อนับจำนวนลูกบาศก์ที่ซ้อนทับกันในมุมมองที่เรามองจากด้านข้างก็จะได้ตามที่ระบุตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่านะครับเรามีนะครับผมภาพที่ได้จากการมองจากด้านหน้าด้านบนนะครับและด้านข้างเนี่ยนะครับผม นะครับเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะนะครับ ระบุนะครับรูปร่างนะครับคร่าวๆนะครับหรือรูปร่างของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นมาจากลูกบาศก์ได้นะครับ โดยถ้าเกิดว่านะครับเราจะหารูปนะครับของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ที่มีมุมมองด้านหน้าด้านบนและด้านข้างตามนี้เนี่ยนะครับ เราก็ได้รูปมันออกมานะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับ เรามาดูตัวอย่างต่อไปที่ง่ายกว่าเมื่อสักครู่นี้สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับครูมี ภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า ภาพที่ได้จากการมองด้านบน และก็ภาพที่ได้จากการมองด้านข้าง ของรูปเรขาคณิตสามมิติรูปหนึ่งที่ประกอบขึ้นมาจากลูกบาศก์ นักเรียนพอจะมีวิธีการในการระบุนะครับรูปร่างของรูปเรขาคณิตสามมิติดังกล่าวได้หรือไม่ครับ น่าจะพอได้นะครับ โดยเราอาจจะพิจารณาจากมุมมองด้านหน้าก่อนนะครับ นักเรียนลองจินตนาการครับว่าถ้าเราหยิบลูกบาศก์นะครับมาวางให้มองจากด้านหน้าแล้วเป็นลักษณะเดียวกันกับมุมมองที่เราเห็นจากด้านหน้าตรงนี้เนี่ยนะครับนักเรียนอาจจะเริ่มต้นจากการนำลูกบาศก์นะครับมาวางเรียงกันเป็นแนวแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราลองพิจารณานะครับว่าพอเราวางแล้วเมื่อมองจากด้านบนมันเป็นดังภาพที่ปรากฏหรือไม่ ถ้ามันยังไม่เป็นนะครับเราก็ทำการเพิ่มลูกบาศก์เข้าไป หลังจากนั้นก็ไปพิจารณาภาพที่ได้จากการมองด้านข้าง ถ้ามันยังนะครับไม่ตรงกับมุมมองด้านข้างนักเรียนก็ทำการหยิบลูกบาศก์นะครับ เอาไปวางนะครับเพื่อประกอบกันเป็นรูปเรขาคณิต เมื่อนักเรียนลองทำตามแล้วนะครับนักเรียนจะได้รูปเรขาคณิตสามมิติที่มีมุมมองที่มองจากด้านหน้าด้านบนและด้านข้าง นะครับตามที่กำหนดดังนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนครูมีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนได้ลองทำครับ ให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สามถึงสี่ คนนะครับ ในกรณีที่นักเรียนเรียนผ่านออนไลน์ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มโดยการแบ่งกลุ่มผ่านแอปพลิเคชันที่นักเรียนใช้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆผ่านทางออนไลน์นะครับ ในกรณีที่นักเรียนเรียนผ่านห้องเรียนปกตินะครับก็แบ่งกลุ่มปกติได้เลยครับ ให้แต่ละกลุ่มนะครับทำการสร้างโจทย์เกี่ยวกับการสร้างรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ครับ โดยนะครับให้นักเรียนเขียนภาพที่เกิดจากมุมมองด้านหน้าด้านบนและด้านข้าง จากนั้นแลกเปลี่ยนกับเพื่อนกลุ่มอื่นครับ ให้แต่ละกลุ่มนะครับทำการวาดรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับที่ได้จากการมองด้านหน้าด้านบนและด้านข้างตามที่กำหนดนะครับ จากนั้นร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ ครูให้เวลานักเรียนทำกิจกรรมสักครู่หนึ่งครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้ลองทำกิจกรรมแล้วนะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าถ้ามีนะครับมุมมองที่ได้จากการมองด้านหน้า ด้านบน และด้านข้างตามนี้นะครับ นักเรียนพอจะสร้างรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ได้หรือไม่ครับ อ่ะเริ่มต้นนะครับเราอาจจะพิจารณามุมมองด้านหน้าก่อนนะครับนักเรียนลองจินตนาการหรือลองทำตามเลยก็ได้ครับหยิบลูกบาศก์นะครับมาวางให้มุมมองด้านหน้านะครับมันเป็นดังรูปต่อไปนี้นะครับ จากนั้นลองมองด้านบนครับ ถ้าเกิดว่านะครับมันยังไม่ได้มุมมองด้านบนเป็นดังที่เราปรากฏเราก็ทำการนะครับเพิ่มลูกบาศก์เข้าไป จากนั้นนักเรียนมองด้านข้างต่อครับ ถ้าด้านข้างมันยังไม่เป็นตามที่กำหนดนะครับเราก็ทำการเพิ่มลูกบาศก์เข้าไป เมื่อนักเรียนทำตามแล้วนะครับนักเรียนได้รูปนะครับเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ตามนี้ไหมครับ ถ้าได้ตามนี้นักเรียนทำถูกต้องแล้วครับ จากกิจกรรมที่ผ่านมานะครับนักเรียนได้ข้อสรุปอะไรเกี่ยวกับการวาดหรือสร้างรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์บ้างครับครูอยากจะให้นักเรียนนะครับได้ลองเขียนข้อสรุปนะครับที่เกิดจากความรู้ความเข้าใจของนักเรียนเนี่ยนะครับรวมถึงนะครับลองประเมินสิครับว่าสิ่งที่เราสรุปไว้นะครับจะก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นอย่างไรนะครับโดยนักเรียนนะครับอาจจะนำไปสอนเพื่อนที่เขายังไม่เข้าใจในเรื่องราวของการวาดหรือการสร้างรูปเรขาคณิตที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ให้เพื่อนเหล่านั้นเข้าใจได้มากขึ้นก็ได้นะครับ สำหรับหัวข้อการวาดหรือการสร้างรูปเรขาคณิตที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ในคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ